เพื่อนๆลองจินตนาการตามนะถึงวันที่แบบชิลๆวันสบายๆนั่งชิลอยู่ริมหาดทราย แล้วอยู่ๆก็มีเรือลำหนึ่งลอยผ่านเข้ามาพร้อมกับวัตถุประหลาดแล้วตาก็ดันไปเห็นอะไรที่ไม่ควรจะเห็น จะเป็นยังไง เดี๋ยว ADADDICT เล่าให้ฟัง นี่คือไอเดียจากคลินิกสุขภาพชายโนอาที่ร่วมมือกับเอเจนซี่ BBHSingapore กับภาพเรือลากลูกบอลยักษ์สองลูก ที่ลอยไปอยู่ใต้ตึกระฟ้าสูงๆ จนกลายเป็นภาพที่เอ๊ะ วัดศีลธรรมนะ นี่คือไอเดีย out of home สุดทะเล้นที่มาจาก insight ของผู้ชายฮ่องกงนะคะ ที่ไม่ค่อยยอมพูดคุยถึงเรื่องสุขภาพกันและกว่า 60%เนี่ยคือไม่ยอมพูดคุยถึงเรื่องสุขภาพทางเพศกันด้วยเพราะว่ารู้สึกอาย ทางคลินิกโนอาเนี่ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ แล้วใครที่เห็นภาพแล้วยิ่งอายเนี่ยก็ไม่ต้องเขินกันไปนะคะ เพราะว่าภาพนี้เนี่ยใช้เอฟเฟกต์แต่งขึ้นมา สร้างให้ดูเหมือนภาพถ่ายที่ถ่ายจากมือถือให้สมจริง ก็อยากให้คนเข้ามาสนใจข้อความที่เขียนไว้ว่า men's health is a big deal หรือว่าจริง ๆ แล้วเรื่องสุขภาพของผู้ชายมันเป็นเรื่องใหญ่นะ แอดว่าแคมเปญนี้เนี่ยใช้กลยุทธ์การสื่อสารได้อย่างกล้าหาญที่สุด ในเรื่องที่คนเขินอายกันแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรก็ตะโกนออกไปเลยดัง ๆ สิคะ ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากๆในการเปลี่ยนมุมมองของกลุ่มเป้าหมายว่าจริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องใหญ่มากนะคะ